สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ WitChitchat นะคะ คุยวิทย์สบายๆสไตล์เด็กใส่ศิลป์ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากดรชุมพลนะคะ เดี๋ยวขอเชิญดรชุมพลแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชุมพลบุษบกนะครับ เป็นนักวิจัยทางด้านวัสดุศาสตร์นะฮะอยู่ศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมวัสดุ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับ ก็ทำงานทางด้าน วิจัยทางด้านวัสดุนี่มากว่า 30 ปีนะครับโดยเน้นไปทางด้านโลหะและเซรามิกครับ
เราต้องเล่าก่อนว่าทำไมถึงได้เลือกทำเรื่องของ
ผ้าพื้นถิ่นครับเขาเรียกผ้าพื้นถิ่น
ผ้าพื้นถิ่น
เริ่มต้นเนี่ยผมทำวิจัยเกี่ยวกับ สีสะท้อนความร้อนอยู่แล้วนะครับโดยใช้ผงโลหะออกไซด์ซึ่งเป็นเซรามิกนี่แหละตอนนี้พอเราทำสาร
อืม
ที่มันมีราคาแพง โดยผมเอาไปผสมในสีทาภายนอกนะเพื่อให้มันสะท้อนความร้อนนะฮะอันนั้นก็
อ๋อ อืม
จบไปโปรเจกต์หนึ่งเสร็จแล้วก็เลยมาคิดว่าถ้าเราไปทำช่วยชุมชนเนี่ยจะทำยังไงก็เลยมี ทางกลุ่มทาง บ้านสันติภาพ
อืม
ตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับเขา ทอผ้า โดยย้อมใช้สีธรรมชาตินะฮะใช้ดินใช้เปลือกไม้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเขาคือซึ่งการย้อมโดยวัสดุพวกนี้มันมีทั่วประเทศที่ไหนก็มีนะครับอันนี้มันขาด
อืม
อัตลักษณ์ขาดเอกลักษณ์หรือว่าขาดฟังก์ชันการใช้งานที่โดดเด่นขึ้นมา ผมก็เลยเอาจุดเนี้ย มาคิดรวมกับงานวิจัยที่ผมมีก็เลยไปพัฒนาดินลูกรังซึ่งจังหวัดเลยเนี่ยต้องยอมรับว่าคือต้องบอกก่อนว่าดินลูกรังเนี่ยมันมีส่วนผสมหลักๆอยู่3อย่างก็คือมีซิลิก้าก็คือทรายนั่นเองนะครับ
อ๋อ ซิลิก้าคือทราย
ครับแล้วก็อลูมินา
อลูมินา คือ
ครับครับก็คือเป็นสารประกอบอลูมิเนียมสารประกอบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเหล็กออกไซด์
สารโลหะอนุ เหล็กออกไซด์
ซึ่งเหล็กออกไซด์เนี่ยมันจะให้สีออกเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
อันนั้นแหละคือเป็นจุดเด่นก็คือเหมือนกับดินเขาเรียกดินลูกรังนี่แหละดินลูกรังเพราะฉะนั้น เราก็เอาดินลูกรังเนี่ย มีแนวคิดว่าเอาถ้าเราดินลูกรังมาพัฒนาเนี่ยมันน่าจะดีเพราะว่าเหล็กออกไซด์เนี่ยมันเป็น สารที่สะท้อนความร้อนได้ดีอยู่แล้วโดยตัวของมันก็เราจับจุดนี้มาแล้วก็มาใส่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้าไป
อื ม
เผานะครับเอามาเผาแล้วก็มาคัดขนาดให้หาจุดที่มันสะท้อนความร้อนได้ดีที่สุด
ได้ดีที่สุดอืม
นะครับแล้วก็เอามาไปย้อมผ้าให้ชาวบ้านนะครับ
อืม
ซึ่ง ก็มีส่วนผสมของวัสดุธรรมชาติเพิ่มเข้ามาเช่นเปลือกไม้หรือว่าใบไม้ที่มันมีความเป็นด่างนะฮะเพื่อให้ผ้ามันติดแน่นขึ้นนะครับ
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่ไปทำให้กับชุมชนนะครับซึ่งผ้านี้ก็ชุมชนเขาทอก็มีผ้าไหมกับผ้าฝ้ายนะครับครับ
อ๋อ อืมผ้าไหมกับผ้าฝ้ายอันไหนย้อมแล้วติดยากกว่ากัน
ผ้าไหมครับผ้าไหมเพราะว่าผ้าไหมมันจะเป็นเส้นที่
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรมัน มันแห้งมันกระด้างมากกว่า
อ๋อมันกระด้างมากกว่าอย่างนี้อันนี้คือผ้าไหม
แต่ครับครับครับ ครับครับ แต่ผ้าฝ้ายเนี่ยมันจะติดง่ายกว่าครับครับครับ
ติดง่ายกว่าใช่ไหมคะอืมแล้วมันมีผลของเรื่องการสะท้อนความร้อนมากมากน้อยกว่ากันไหมคะ ระหว่างผ้าสองชนิด
คือ ไม่แตกต่างกันมากครับแต่ว่าผ้าไหมโดยตัวของผ้าเองถ้าไม่ย้อมเนี่ยมันจะสะท้อนมากกว่าผ้าฝ้ายอยู่แล้วคือการดูดกลืน
อืม
รังสีความร้อนเนี่ยมันจะน้อยกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอเราเพิ่มตัวนี้เข้าไป ผ้าไหมก็จะสะท้อนได้ดีกว่าครับครับ
ได้ดีกว่า แต่ว่าปกติแล้วคือถ้าเกิดสมมุติว่าผ้าทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ย้อมด้วยสี ที่ทำจาก เซรามิกแบบเนี้ย
ครับครับ
มันจะสะท้อนความร้อนไหมคะ
สะท้อนโดยตัวของมันมันสะท้อนอยู่แล้วระดับหนึ่ง
สะท้อนอยู่แล้วระดับหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเพิ่มเข้าไปอีกมันก็จะอย่างของเราเนี่ยมันสามารถสะท้อนได้ถึง
เพิ่มเข้าไปอีก 80
80-90%นะครับ
อ๋อ 80-90%เลย
ครับถ้าโดยผ้าโดยทั่วไปมันจะอยู่ที่ประมาณ60% ประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเค
ครับครับ
ก็ทีนี้เราเลือกที่ชุมชนแล้วเขาก็ให้เขาทำผ้าออกมาแล้วเราก็ไปสอนเขาย้อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญในการย้อมอยู่ระดับหนึ่งแล้ว
อืม อ่า
แต่เราก็ไปเสริมในจุดนี้คือไปเสริมในการ พัฒนาคือเอาเครื่องมือง่ายๆที่เขาสามารถทำได้หมายถึงว่า สามารถคัดขนาดดินลูกรังให้มันมีขนาดเหมาะสมที่สะท้อนความร้อนที่เราคำนวณไว้แล้วนะฮะแล้วก็เอาผ่านการเผาแล้วก็มาบดแล้วก็ไปย้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมก็ใช้วิทยาศาสตร์ช่วย
คือ ใช่วิทยาศาสตร์โดยที่ ให้ชาวบ้านเขาทำได้
อ่า
นะครับนี่สำคัญเพราะว่าหลายๆอย่างเราทำในห้องแลบได้แต่ว่าพอเอาไปลงจริงทำไม่ได้แต่
ลงไปจริง ชาวบ้านทำไม่ได้มันดูยุ่งยาก
ครับแต่นี่เราใช้อุปกรณ์ที่มัน ชาวบ้านสามารถทำได้ครับครับ
สามารถทำได้โอเค ก็คือ พี่ชุมพลก็ต้องแบบคัดขนาดของตัวดินลูกรังใช่ไหมคะอืมมันต้องเป็นขนาดที่เป็นยังไงอะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ขนาดจริงๆอ่ะตามทฤษฎีทางฟิสิกส์นะฮะก็คือมันต้องเป็น
อ่า อย่ายากนะ
โตโตกว่าครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของ
ยากละ
รังสีความร้อนแค่นี้แหละฮะครับ
ยากละเอาประมาณเท่าไหร่ดีประมาณแบบ
ถ้า
ไซส์แบบ
มันต้องโตกว่า 1.25 ไมครอน
อ๋อ
นะครับ 1.25 ไมครอนครับ
โอเคเอาเป็นตัวเลข 1.25ไมครอนแล้วก็จะมีตัววัดตัวกรองใช่ไหมคะ
ครับโตกว่า ใช่ใช่ครับก็คือมันมีสูตรคำนวณแล้วก็เราก็จะใช้วิธีแยก
มีเครื่องมือ แล้วชาวบ้านเขาจะแยกยังไงอ่ะเขาคงไม่รู้อ่ะ
โดย ได้ครับก็คือใช้แบบการล้างน้ำคือหมายถึงว่าเราผสม
อ่าอ่า
กับน้ำแล้วให้มันกระจายตัวใช่ไหมฮะผสมกับน้ำแล้วให้มันกระจายตัวแล้วก็ เราก็คำนวณว่า ขีดเส้นไว้ขีดเส้นไว้แล้วก็ให้เขาดูดเอาเฉพาะช่วงนั้น
อ๋อแล้วคิด อ๋อโอเค
ให้เขาดูดแล้วก็ใส่อุปกรณ์อีกอันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเอาตัวนั้นมาใช้งานนะครับ
อ๋อก็คือขีดเส้นไว้ให้เขาก็ถ้าเกิดสมมุติว่าประมาณ
ใช่ใช่ใช่
มันถึงช่วงนี้ละให้ดูดออกมาได้
ใช่ครับเอากระบอกตวงหรือถังใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ขีดเส้นให้ขีดเส้นให้ว่าดูดจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะอะไร
อื ม อืมถ้าช่วงเลยกว่านี้หรืออันนี้อาจจะไม่ค่อยดี
มันจะไม่ดีครับครับ
สะท้อนความร้อนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเค
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นวิธีคัดขนาด
เอ่อ คงไม่ให้เขาไปนั่งวัดไมครอนไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ <laughs> ถ้างั้นมันจะยาก <laughs> ครับใช่ครับ
ก็จะงงมันจะยากก็ทำไม่ได้ <laughs> กลับไปย้อมเหมือนเดิมดีกว่า
ครับ
<laughs> ไม่เอาละ
ครับ
โอเคแล้วอันนี้เป็นผ้าพันคอใช่ไหมคะ
ใช่ครับผ้าพันคอนี่ก็
อ๋อผ้าพันคอ แกะดูนะ
ครับครับ
โอ้สวยเลย
คือเป็นผ้ามัดย้อมครับ
อ๋ออันนี้เป็นผ้ามัดย้อม
คือมั ด ใช้
ทำลายด้วย
ใช่ครับพอมัดแล้วเนี่ยพอย้อมเนี่ยไอ้ตรงมัดมันก็จะไม่โดนสีมันก็จะเป็นลายขึ้นมาครับ
ก็เป็นผ้ามันก็เป็นลายสวยๆเนาะ
ครับครับ
อันนี้ ก็อันนี้ก็ถ่ายทอดไปแล้วให้ชุมชน
ใช่ครับใช่ครับชุมชนเขาทำแต่ตอนเนี้ยคืออย่างที่บอกชุมชนเขามีอาชีพเกษตร
ใช่ไหมคะ อืม
การทอผ้าเขาเนี่ยมันเป็นอาชีพเสริม ก็มันก็จะเกิดปัญหาเช่นว่าเวลามีคนอยากจะได้จริงๆอ่ะ
อืม
เขาก็ทำให้ไม่ทัน
อืม
พี่ก็เลยมีโครงการหนึ่งซึ่งได้จากวชเนี่ยเพิ่งได้เนี่ยนะครับเป็นโครงการสร้างเครือข่ายสำหรับชุมชนทอผ้าที่อำเภอผาขาวนะครับคือเสริมจากชุมชนเดียวที่เราทำเนี่ย
อืม
ให้กับชุมชนรอบข้าง
อืม
เพื่อที่จะให้ทำงานสนับสนุนกัน นะครับก็คือเทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยแหละแต่ว่าทำผลิตภัณฑ์หลายๆชุมชนเกิดสมมุติว่าชุมชนนี้มีลูกค้าก็จะได้ช่วยกันทอแล้วก็ส่งมาที่
อืม อ๋อ
จุดนี้ก็เริ่มโครงการน่าจะเดือนเมษาเนี่ยนะครับ
อืม อ๋อ
ครับครับ ครับ
โอเคก็อย่างนี้ก็คือแบบ ทอแล้วก็ชุมชนก็สามารถเอาไปขายได้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีชุมชนอื่นที่นอกเหนือจากชุมชนนี้อยากติดต่อมาให้ไปสอนบ้างได้ไหมคะ
ใช่ครับ ครับก็ติดต่อมาได้เลยครับที่ววนะฮะที่ผมโดยตรงเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 095 702 3518 ครับหรือว่าถ้าเป็นอีเมลก็ chumpon@tistr.or.th นะครับ
โอเคค่ะ
ก็สามารถติดต่อได้ครับ
ก็ติดต่อมาได้เลยเนอะ
ครับใช่ครับ
เราก็จะมีทีมงานลงไปช่วยสอน
ใช่ครับ
แล้วพร้อมกับพี่ชุมพลไปด้วย
ครับครับ
อันนี้เอาไปพันคอเล่นได้
ได้ครับพันคอเวลา
ไปเผื่อว่าแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไร
หน้าอากาศเย็นๆหน่อยก็เอาไปพันคอได้
ได้ โอเคค่ะ
ครับ
แล้วสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ